ผมต้องบอกว่านี่บริเวณนี้เดินมายากมากครับผมมีแต่น้ำเลยนะครับผมนี่ ผมต้องเดินอ้อมไกลเลยนะครับผม นี่ วัวจะอยู่ฝั่งโน้นครับผมกำลังเดินกลับมานะครับ กว่าจะมาตรงนี้ได้ก็ยากเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ยากอยู่
เพราะว่าถนนก็ทำใหม่แล้วมอไซค์ผมมานี่มายากมากเลย
โอ้ยไอ้นี่ฝนหยุดนะแต่ฝนตกนะจบเลยมอเตอร์ไซค์ผ่านนี้ผ่านไม่ได้เลย
มีแต่ดินโคลนเลยครับผมโอ้โห
เข้ามาดีเร็วต้องนั่งแงะล้ออ่ะนั่งแงะล้อรถอ่ะ
<laughs> จริงๆครับอันนี้เรื่องจริงเลย
ดินมันเหนียว
โอ้ ยูทูบเบอร์สายลุยจริงๆวันนี้ครับผมสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเผื่อยครับผม
มีวัวกี่ตัวครับตอนนี้ผมเห็นเยอะมากเลย
มีวัวทั้งหมดใน36ตัวครับเอ้ย 34ตัวครับ
โอ้โห 34 ตัว
ครับผม
ผมเห็นตรงนี้มีคนเลี้ยงหลายเจ้าเลย
ตรงนี้มีอยู่1 2 3 4 5 5เจ้า
มีอยู่5 เจ้านะครับผม
นะบริเวณนี้มีอยู่5เจ้า
คนละ10 กว่าตัวอัพ
ครับ
พื้นที่ปล่อยตรงนี้เป็นพื้นที่อะไรครับ
เป็นพื้นที่ของชลประทานนะ
อ๋อเป็นพื้นที่ของชลประทาน
ของชลประทานนู่นถึงรั้วนู่นแบบรั้วนู่นไปนู่นนู่นไปนี่
โห
อันนี้เขาจะขุดดินจากของที่เหลือของโบในน้ำนู่นไงขึ้นมาไว้นี้
ครับผม แล้วผมเห็นก็ปล่อยวัวตรงกลางน้ำด้วย
วัวผ่านไปได้วัวผมก็ผ่านได้แต่วันนี้ผมขี้เกียจให้ผ่านไป
แล้วคอกวัวพ่ออยู่ที่ไหนครับเนี่ย
นู่นบ้านผมอยู่นู่นอยู่ในกลุ่มนู้น
อยู่ฝั่งนู้นเลย
อยู่ในกลุ่มหมู่บ้านนี้
ครับผม เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ย เลี้ยงวัวมาตั้งแต่ ผมอายุ18อ่ะ
ตั้งแต่อายุ18เลยวัยรุ่นเลย
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาตลอด
โอ้โห ยึดอาชีพการเลี้ยงวัวมาตลอดเลย เพราะอะไรถึงไม่ไปทำอาชีพอื่นเลยครับ
ก็มันไม่ชอบอะชอบเลี้ยงวัวเนี่ย
นี่ชอบเลี้ยงวัวใช่ไหม ปกติเห็นเขาบอกว่าอะไรอยากมีตังก็เข้ากรุงเทพอะไรเงี้ยคนสมัยก่อน
เดี๋ยวนี้มีคนเหมือนกันแล้วแต่บางคนก็เขาอยากไปนะบางคนก็ชอบไง
ครับ
มันคนเรามันชอบไม่เหมือนกันเนี่ย
ชอบไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกัน
ครับ
นั่นแหละ
เลี้ยงวัวเป็นไงบ้างครับ
เลี้ยงวัวก็ มันก็ถ้าเราเคยเลี้ยงประจำอย่างเงี้ยมันก็ดีไปอย่างมันไม่สิ้นเปลืองของการใช้จ่ายไง
ครับ
นั่นแหละ
นี่ผมอยากให้ดูนี่นี่มีร่มประจำตำแหน่งด้วย <laughs> ฝั่งนู้นก็จะเป็นยายนะครับผมอยู่ข้างหลังฝั่งนู้นครับผมเลี้ยงควายอยู่
ครับผม
แล้วก็จะมีอีกเจ้าหนึ่งเลี้ยงวัวอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมเห็นไกลๆนะครับผมส่วนวัวคุณพ่อเองจะเดินไปฝั่งนู้นนะครับผมนู้น30 กว่าตัวนะครับผมและฝั่งนู้นก็จะมีอีกเจ้าหนึ่งเลี้ยงอยู่นะครับผม
ตอนนี้เขานิยมเลี้ยงวัวกันเยอะ
ครับ แล้วเลี้ยงวัวแบบนี้เจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่มีนะครับ
ไม่มีเลย
ครับไม่มี
เลี้ยงวัวแบบนี้มีข้อดียังไงบ้างครับ
ก็ มันก็ดีไปอย่างเลี้ยงวัวอย่างนี้ก็คือแบบถ้าเรา อย่างเลี้ยงวัวด้วยทำนาด้วยมันก็ประหยัดใช้ใจในการซื้อปุ๋ย
ครับ
เพราะว่าเราได้ขี้วัวเวลาหน้าแล้งเราขนใส่นาไง
ครับผม
ดักมันอย่างนี้อย่าให้ไปกินข้าวเขาเพราะว่าข้าวเขากำลังตั้งท้องแล้ว
ครับผมสังเกตว่าวัวไม่ดื้อเลยด้วย
ไม่เหลือ
ครับผมวัวนี่เชื่องมากเลย
ครับ
เมื่อกี้ผมเดินผ่านนี่นิ่งแบบ
มันวัวผมไม่เป็นไรแล้ว
ครับผม
แต่ใครเดินทุกวันทุกวันเหมือนในตัวใหญ่นั้นเดินไปจับมันได้มันเชิญนี่จับเฉยเลย
ความสุขอยู่ตรงไหนครับเลี้ยงวัวแบบนี้ครับ
ก็ <laughs> การเลี้ยงวัวเนี่ยมันที่จะมีความสุขมันก็ มันความสุขก็คือความสุขที่เรา รักไง
ครับผม
เราทำสิ่งใดที่เราทำไปแล้วมันได้ผลเราก็มีความสุขไง
เริ่มต้นจากกี่ตัวครับการเลี้ยงวัว
พอตอนเริ่มต้นเนี่ยผมซื้อมาครั้งแรก หลายปีแล้ว 4-5 ปีที่แล้วซื้อมาแม่พันธุ์มาตัวหนึ่งคือ
ครับ
แม่พันธุ์ไทยใหญ่เป็นไทยกลาง
จากวัวตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง แล้วมา2 ปีแล้วพออีกปี2ผมไปซื้อแม่พันธุ์มาอีกตัว
ครับ
เป็น
เป็นสองแล้ว
2แล้วคลอดออกมาพอดี ชนข้อไปคลอดออกมาได้ลูกมาผมก็ปล่อย ผมจะปล่อยเฉพาะไอ้ตัวผู้
ครับ ตัวเมียเก็บไว้
ตัวผู้แต่ประมาณคลอดมา2 ขวบปุ๊บผมก็ปล่อย2 ขวบปุ๊บผมปล่อยถ้าตัวเมียผมจะเก็บมันตลอด
ครับผม
นั่นแหละ
ผมถามถึงเรื่องนี้เลย รายได้ต่อปีของคุณพ่อนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ เลี้ยงวัวอย่างเดียวเนี่ย
เลี้ยงวัวอย่างเดียวถ้าวัวแพงอย่างเมื่อก่อนปีหนึ่งปีละแสนกว่า
ปีละแสนกว่า
ขายประมาณ4-5 ตัวต่อแสน
ขายประมาณ 4-5 ตัวก็อยู่ได้แล้ว
อยู่ได้แล้ว
แล้วการเลี้ยงวัวแบบนี้มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นไหมพ่อ
การเลี้ยงวัวนี่มันช่วงนี้ก็มีหน่อยมีคือว่าเรา ต้อง ลงทุนไปซื้อน้ำมันไปตัดหญ้าให้มันกินไง
ครับ
นิดๆหน่อยๆนะ
แค่นี้เอง
ครับแค่นั้นแหละ
ต้องตัดหญ้าด้วยช่วงนี้
ก็ตัดให้มันกินมั่งอะไรมั่งแล้วก็ให้ฟางมันกินมั่ง
ครับ
ถ้าเราไม่ตัดก็หญ้าในน้ำมันยาวสวยๆนั่นไว้ทำไมก็ต้องตัดให้วัวควายกิน
ที่นาของคุณพ่อมีประมาณกี่ไร่ครับ
มี ประมาณ18 ไร่
กิจวัตรประจำวันทำอะไรบ้างครับ
ก็ไม่ทำอะไรมีแค่นี้ลืมเลี้ยงวัวอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ทำอะไรเลย
เอาวัวออกมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ถ้าไม่ได้ตุงตัดหญ้าก็ประมาณ7 โมงถึง8 โมงเช้าก็ออกมาหรือถึง4 โมงเย็นก็ไล่กลับ
แบบนี้เลยเคยเจอเหตุการณ์ฟ้าลงฟ้าอะไรไหม
เมื่อ 4 ปีก่อนเคยครั้งแรกเลย
แถวตรงไหนครับ
นู่นน่ะตรงนู่นต้นไม้ดูต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้นู่นน่ะ
อ๋อฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
อยู่ในเขื่อนน่ะตอนมาลงผมอยู่นี่อยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วเจ้าของไอ้คนหนึ่งอยู่ใต้ต้นไม้นั่นแหละ
ครับ
ฝนตกแค่นี้เดียวเหมือนเราสาดพลูเดียวเองปั๊บเดียวเลย
แต่สำหรับวัวไม่เคยมี
ไม่เคยมีอ่ะ
ครับ
แต่เวลาฝนแรกเนี่ยมันก็เสียวเหมือนกันนะแต่พอฝนน้ำฟ้ามืดผมต้องรีบไล่กลับ
แม่บ้านเหรอครับอยู่ไหนครับเนี่ย
ผมไม่มี
อ๋อไม่มีแม่บ้านด้วย
เป็นโสด
เป็นโสดมากี่ปีแล้วพ่อเนี่ย
53 ปี
โอ้โหอยู่เป็นโสดมา53 ปีแล้ว โอ้โหแล้วลูกเต้าล่ะคุณพ่อครับ
ไม่มี
ไม่มีลูกเต้าด้วย
ไม่มี
โอ้
ผมไม่เคยแต่งงานเลย
สุดยอดเลย <laughs> นี่
ก็ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยออกจากทำงานมาผมก็เลยขี้เกียจไปทำงานก็ซื้อวัวมาเลี้ยง
อืม
เลี้ยงอยู่ทุกวันนี้
ผมต้องขออภัยที่ถามด้วยนะครับผม <laughs> ครับผม
ไม่เป็นไรอยากรู้ผมไม่เคยปิดแบบ อ่างเก็บน้ำห้วยสวาย
อ่างเก็บน้ำห้วยสวาย อยู่เลี้ยงวัวตรงนี้ประจำ
ตำบลสองชั้นนะ
ครับผมนี่
ตังเฉพาะตังราคาเท่านั้นแหละถ้าการเลี้ยงว่าดูแลถ้าวัวมันเปลี่ยนแปลงกันมันไม่เปลี่ยนของมันหรอกมันก็อยู่เดิมของมัน
ครับผม
เราให้กินอีกมันก็อ้วนถ้าเราไม่ให้กินอีกมันก็ ยังว่ามันก็เนื้อมันก็ลดลงมาหน่อยอย่างนี้
ถ้าเทียบเมื่อก่อนกับตอนนี้คนเลี้ยงวัวเยอะขึ้นหรือน้อยลงครับคุณพ่อ
ช่วงนี้คนเลี้ยงวัวเยอะมาก
อ๋อเยอะขึ้นใช่ไหม
เมื่อก่อนเนื้อว่าวัวภัยยังไงเขาเลยตุนซื้อเลี้ยงซื้อเลี้ยงเลี้ยงพอเลี้ยงได้พากันเลี้ยงได้ปุ๊บราคาลงวูบเลยทีนี้
ครับผม
จบเลยทีนี้บนอึบเลยทีนี้
นี่อันนี้คือกลไกการตลาดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็ช่างถ้ามีเยอะจำนวนเยอะๆก็ราคาก็จะ
แบบนี้
drop ลง
มานั่นแหละ มันจะดีดลงพลึบเลยราคาเนี่ย
ครับ
นั่นแหละ
นี่ คนเลี้ยงวัวเยอะกว่าเดิมนี่เอง ครับผม
เมื่อก่อนคนไม่เคยมีวัวเลี้ยงอ่ะเดี๋ยวนี้พากันซื้อเลี้ยงหมดอ่ะ
ครับ
วัวมันทั่วไปหมดช่วงนี้ นี่ราคามันก็ลงเอาลงเอา
มีที่ปล่อยแบบนี้แปลว่าไม่เคยขังคอกไปเลย
ไม่เคยเพราะว่าผมอยู่ที่บ้านผม มีที่อยู่2 ไร่ผมตอนเช้าผมก็จะปล่อยเป็นบริเวณมันอยู่
ครับ
มันกินอยู่แล้วก็ทำข้อมันอยู่แล้วก็ทำที่เก็บฟาง
ที่เก็บฟาง ฟางเก็บไว้ประมาณกี่ก้อนครับต่อปี
อย่างตามสูตรผม1,500
1,500
พอดีเป๊ะเลย
พอดีเป๊ะเลยใช่ไหมต่อปีวัว34ตัว โอ้โห
พอดีเลย
ครับผม
เหลือฟางอยู่ประมาณ100 กว่าก้อนพอดีเกี่ยวข้าวเสร็จฟางหมดพอดีเป๊ะเลย
ฟางนี่เอามาจากไหนหรือว่าเป็นของเราโดยเฉพาะเลย
ซื้อของเรามั่งแล้วก็ญาติเราให้มามั่ง ญาติเขาไม่มีวัวไงไปขอเขาเขาก็ให้เราก็ไปอาดเอาเองเรื่องวัวมันต้องเตรียมตัวได้เราก็ได้คอยเราขยันอย่างเดียวอีกอย่างหนึ่ง
อืม ครับ นี่
เวลาซื้อวัวมาเลี้ยงนะซื้อครั้งแรกนะผมจะบอกให้ว่า อย่าไปซื้อตัวเดียว
ครับ
ซื้อตัวเดียวมาเลี้ยง
มันเสียเวลาใช่ไหม
วัวมันไม่อ้วน
อ๋อ
เพราะว่าตัวเดียวมันอยู่เหมือนเราอยู่คนเดียวมันเหงาบางคนเนี่ยอยู่ไม่ได้ไงมันต้องซื้อมาเป็นคู่
ครับ อืม ครับ
เนี่ย มันจะมีเพื่อนของมันทีนี้เวลาเราให้กินอาหารกินอะไรปุ๊บมันเห็นพวกกินมันก็กินตามมันแย่มันกินนี่แหละตามกินตัวเดียวหญ้าสวยนั่นนะมันไม่เคยกินหรอก
มันแย่งกันกินใช่ไหม ครับบางทีเขาเลือกด้วย
นี่แหละตอน การซื้อวัวต้องซื้อมาเป็นคู่เลย
ครับ
เหมือนผมจะให้หลานสาวผมที่อยู่บ้านน่ะที่แรกก็ซื้อตัวเดียวผมให้ซื้อมา2 ตัวเดี๋ยวนี้สบายไปเลยคลอดลูกไปแล้วเป็น4 ตัวละถ้าวัวไหนไอตัวไหนไอตัวเมียผสมยากผมจะผสมไอธรรมชาติเอาตัวผู้ทับถ้า
ครับผม
ไอ้นั้นผสมง่ายดีผมก็เอาผสมเทียม
อืม
ผสมเทียมก็เอาพวกนิยมกันก็คือบรามันแดง
ครับผม มีรายได้สูงสุดถึงประมาณเท่าไหร่ครับ
สูงสุดก็ ผมไม่เคยปล่อยเยอะนะถ้าปล่อยเยอะมันคงรู้แต่นี้ผมก็ปล่อยเฉพาะปีอย่างปีหน้านี้ผมก็จะปล่อยประมาณ5 ตัวปล่อยตัวผู้นี้
ครับ ครับผมส่วนมากก็จะปล่อยแค่ตัวผู้
ครับผม
ตัวเมียตอนนี้มีประมาณกี่ตัวครับ
ตัวเมียประมาณ20 กว่าหรือมั้ง
ครับผม
รวมถ้ารวมแต่ไอ้รุ่นสองด้วยก็ประมาณ30 กว่า แล้วเพิ่งปีที่แล้วเพิ่งออกลูกไอ้ตัวเล็กมาอีก8 ตัวอันนี้ก็ท้องหมดแล้ว
ครับผม ผมต้องบอกว่านี่บริเวณนี้เดินมายากมากครับผมมีแต่น้ำเลยนะครับผมนี่ ผมต้องเดินอ้อมไกลเลยนะครับผม นี่ วัวจะอยู่ฝั่งโน้นครับผมกำลังเดินกลับมานะครับ กว่าจะมาตรงนี้ได้ก็ยากเหมือนกันนะพ่อเนาะ
อยาก
เพราะว่าถนนก็ทำใหม่แล้วมอไซค์ผมมานี่มายากมากเลย
โอ้ยไอ้นี่ฝนหยุดนะแต่ฝนตกนะจบเลยมอเตอร์ไซค์ผ่านนี้ผ่านไม่ได้เลย
มีแต่ดินโคลนเลยครับผมโอ้โห
เข้ามาดีเดียวต้องนั่งแงะล้ออ่ะนั่งแงะล้อรถอ่ะ
<laughs> จริงๆครับอันนี้เรื่องจริงเลย
ดินมันเหนียว
โอ้ ยูทูบเบอร์สายลุยจริงๆวันนี้
อืม
ครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ไม่รบกวนแล้วครับผม
อ่า
ขอบคุณคุณพ่อมากครับผมขอบคุณครับ
ครับครับครับ